วิธีเปลี่ยนภาษาใน Google Chrome จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยทั้งในคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์ทำยังไง เดี๋ยวผมพาไปทำครับ อันดับแรกผมจะทำในคอมก่อนเนาะมาใน Google Chrome แบบนี้ กดไปที่ขวาบนนะครับ ไข่ปลา สาม จุดตัวนี้กดไปครับ และเลือกคำว่า Setting นะครับ เลื่อนหาคำว่า Language ตรงนี้นะครับ และจะเจอตรงนี้อันแรกเลยนะครับที่มีมากด Add Language พอกด add ไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้ search ว่าเราจะเอาภาษาอะไร เราก็เป็นภาษาไทยก็ได้นะ มันก็จะขึ้นเหมือนกัน หรือ ที เอช ไอ ก็ได้เหมือนกัน กดติ๊กถูกไปครับ แล้วกด add ครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างสุดใช่ไหม เราอยากให้มันไปอยู่บนสุด เรากดไข่ปลา สาม จุดตัวนี้ครับ และกด display ตัวนี้ไปก่อน มันก็จะอยู่ข้างบน แต่ถ้ายังไม่เด้งขึ้นข้างบน เราก็กดตรงนี้ แล้วก็ move to the top อย่างนี้ได้เลย ให้มันไปอยู่ด้านบนสุด เท่านี้เนี่ยในคอมพิวเตอร์ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ต่อไปครับ เราจะไปทำในมือถือกัน ในเวอร์ชันมือถือเรากดไปที่ Google Chrome เหมือนกันนะครับ กดคลิกเข้าไปครับ และกดไข่ปลา สาม จุดเหมือนเดิมเลยครับ และเลือกการตั้งค่าครับ เลื่อนลงมาเกือบด้านล่างสุดเลยนะ เราจะเจอคำว่าภาษานะครับ และตรงนี้เนี่ยมันเป็นไทยดั้งเดิมอยู่แล้ว แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมลบออกก่อน แล้วกดออกเข้าใหม่ให้ดูอีกทีเนาะเข้ามาติ๊กตรงนี้ตั้งค่าครับ เลื่อนลงมาด้านล่างภาษา ตรงนี้ไม่มีภาษาไทยใช่ไหม กดเพิ่มภาษาไปครับ หรือ add language ปุ๊บ และค้นหาได้เลยครับ ไทย ที เอช แล้วกัน เอ ไอ อ่ะ เหมือนจะไม่เจอเรากด add ใหม่สิ เราเลื่อนหาก็ได้ แต่เลื่อนหาน่าจะนานหน่อยนะผมว่า อ่ะนี่ไทย กดปุ๊บ เพิ่มมาปุ๊บ กดตรงนี้นะ เลื่อนไปบนสุดครับ เพียงเท่านี้เนี่ยก็เปลี่ยนจาก Google Chrome เป็นภาษาอังกฤษก็เป็นภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลองเอาไปใช้กันดูว่าได้ผลจริงไม่จริงยังไงลองคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยขอฝากไว้เท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Upgrade Skill เดี๋ยวเอาไว้เจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ